รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับดิฉันซีนัทมหมัดในรายการ RAMADAN MUBARAK กันอีกเช่นเคยนะคะ รายการนี้จัดขึ้นโดยมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งเราก็จะได้มาพบกันทุกเช้าตลอดเดือนรอมฎอนนะคะ ตั้งแต่เวลา 3 นาฬิกาจนถึง 3 นาฬิกา 30 นาทีทางช่องททบ 5 HD แห่งนี้ค่ะ เช่นเคยนะคะ รายการของเราก็เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระความรู้แล้วก็ความสนุกมากมายนะคะ เริ่มกันที่ Ramadan Value ค่ะ ซึ่งจะมีนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ มาร่วมพูดคุยกับเราให้ความรู้ทุกท่านเกี่ยวกับเดือนรอมฎอนอันแสนประเสริฐนี้นะคะ ต่อด้วยช่วงของ Ramadan Variety ค่ะ ไปพบกับบรรยากาศร้านอาหารมุสลิมนะคะ แล้วก็เมนูเด็ดๆมากมายเลย จากนั้นก็จะมาถึงช่วงของ Ramadan Story ละครสอนใจให้แง่คิดค่ะ ซึ่งก็มีน้องๆจากบ้านเด็กกำพร้าของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยมาร่วมแสดงกันด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นตอนอะไรมารับชมกันได้ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะปิดท้ายกันด้วยช่วงของ Ramadan Talk ค่ะ เรามีแขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรา จะเป็นใครพูดคุยในเรื่องอะไร ต้องเรามารับชมพร้อมกันนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้ชมที่เคารพครับพบกัน ในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับก็เพื่อที่จะ พูดคุยกันในเรื่องที่เป็นสาระ ในด้านรอมฎอนในด้านการถือศีลอด และรวมทั้ง จะได้เชื่อมโยงไปถึงประวัติศาสตร์ ในเรื่องของการ ถือศีลอดแล้วก็ การ ที่พระองค์อัลลอฮ์ ได้ทรงประทานพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานลงมา ได้ประทานอัลกุรอานมาเป็นธรรมนูญ ของมนุษยชาติตั้งแต่ วันที่เริ่มแต่งตั้ง ท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มาเป็นศาสนทูต แล้วก็ได้พระราชทานกุรอานลงมา ในคืนอัลกอดัรซึ่งอยู่ในเดือนรอมฎอน มันเป็นความยิ่งใหญ่ ของมนุษยชาติที่มี กฎกติกามารยาท ที่ไม่ได้ร่าง ไม่ได้เป็นต้นคิดโดยมนุษย์แต่ ได้เป็น รางวัลที่ พระผู้เป็นเจ้าทรงพระราชทานลงมาเพื่อมนุษยชาติอย่างแท้จริงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ วางบทบัญญัติในการที่จะอธิบายและก็ในการที่จะกำกับในการปฏิบัติให้มันเกิด ประสิทธิผลขึ้นมาอย่างแท้จริง นี่แหละครับ มันน่าจะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของโลกเสียด้วยซ้ำวันประทานอัลกุรอานนั่นก็คือ ในพระมหาคัมภีร์กุรอานนะครับตอนหนึ่งได้บอกไว้ว่าอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดรี แท้จริง เราได้ประทานกุรอานลงมาในคืนอัลกอดัร คืนกอดัรนั้นอยู่ใน เดือนรอมฎอน นะครับแล้วก็ เจาะจงลงไปว่าคืนกอดัรนั้นน่าจะเป็นวันที่27หรือค่ำ27ของเดือนรอมฎอน ท่านศาสดามุฮัมมัดได้บอกเอาไว้สั้นๆมันลัมยะดะกอลซูร วะลอามัลบิฮิ ฟะไลซะลิลลาฮิฮาญะตุน ฟีอัยยะดะอะตอามะฮุวะชะรอบะ ก็มีความว่า ผู้ใดไม่ละทิ้ง คำพูด หรือการกระทำที่หลอกลวงที่มุดเท็จ ทำกระทั่งเข้าเดือนรอมฎอนก็ยังทำ เพราะเราไม่มีพระสงฆ์อันใดจากเขาแล้วที่จะให้เขาอดข้าวอดน้ำไม่มีประโยชน์อันใดเลย นี่คือการขมวดให้เราเห็นก็สรุปว่ารอมฎอน ความยิ่งใหญ่ ของกฎหมายโลกจริงๆก็คือพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานลงมาและการถือศีลอดมีเป้าหมายคือตักวา ตักวานั้นเพราะภูมิ ปูพื้น ภูมินิสัยของเราเนี่ยให้รู้จักควบคุมตัวเอง ควบคุมอารมณ์ควบคุมความคิดแล้วก็ควบคุมพฤติกรรมต่างๆนะครับซึ่งรายละเอียดเราไปดูได้แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เราได้ทำอย่างมีคุณภาพนั่นก็คือถือศีลอดและ บ่มเพาะสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นจะมีประโยชน์แต่ละหน่วยของมนุษย์แต่ละประเทศแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่เก็มถ้าทำได้อย่างที่วางเป้าหมายความรัก ความเอ็นดูความเมตตาจะแผ่ขยายไปด้วยอัตโนมัติซึ่งอันนี้แหละจะเป็นพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์อัลลอฮ์หรือที่เรียกกันว่ารอห์มัตอย่างแท้จริงครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมบริจาค 1 บาทของคุณ สามารถช่วยเดินหน้าการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ช่วยทำให้คนได้เข้าใจอิสลามได้มากขึ้น ผลบุญจะมากมายขนาดไหน เพียงแค่คุณบริจาควันละ 1 บาท 30 วัน 30 บาท 365 วัน 365 บาท คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสื่อ เพื่อการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ร่วมบริจาคกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เพื่อทีวีศูนย์กลางอิสลาม ผ่านธนาคารทหารไทย เลขบัญชี 128-234-5725
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนรอดพ้นวิกฤตนี้มาได้เพราะเราคือ นี่คอมมานโดใช่คอมมานโดที่มีกรดอะมิโน มีไลซีนทอรีนวิตามิน B6 B12 ไขมัน 0% ขอแค่เราลงมือทำจะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกันคุมให้สุดไม่หยุดทำ คอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด
Hariku yang terasa sunyi, Oh Ramadan, berkahmu ku tunggu, angkat musibahku. هل الهلال ليعلن أننا في شهر رمضان الكريم، فأبشروا هيا فهل من مذكر أيا عباد الله. رمضان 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 يا حبيب.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับกับผมนะฮะฮะยีรอมัดหวังผลนะครับร้านฮาวาราชาข้าวหมกไก่นะครับ เมนูของร้านนะครับมีข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ซุปหางงัวซุปไก่ซุปเนื้อมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีนะครับมัสมั่นเนื้อมัสมั่นไก่โรตีมัตตบะมีทุกอย่างนะครับเนื้อสเต๊ะถ้าท่านมาทานอาหารที่ร้านนี้ถ้าไม่สั่งเนื้อสเต๊ะและท่านจะเสียใจเรารับกันความอร่อยนะครับเนื้อสเต๊ะนี่เราก็ส่งเฉพาะสาขาพวกลูกๆทั้งหมดเลยของร้านปลาเผาเนี่ยทุกที่ทุกสาขาเราส่งหมดเลยเนื้อสเต๊ะไก่สเต๊ะร้านฮาวาเนี่ยนะครับคือภรรยาผมชื่อฮาวาผมก็ตั้งชื่อร้านว่าฮาวาราชาข้าวหมกไก่นะเดิมทีร้านแรกเลยสาขาหนึ่งสมัยก่อนเลยถ้าคนอายุ50 ปีไปแล้วจะรู้จักร้านผมทั้งหมดเลยฮาวาราชาข้าวหมกไก่นะฮะสมัยก่อนนี้อยู่ที่จตุจักรถนนกำแพงเพชรตรงข้ามอตก.ตอนนี้ปลดเกษียณแล้วอายุ60 กว่าแล้วทำมาแทบตายแต่เวลากลับไปนิดเดียวเอาไปไม่ได้เลยตอนนี้เราก็อัลฮัมดุลิลละห์เราให้มาขนาดนี้ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์แล้วนะครับเรื่องฮาลาลนี่ไม่ใช่ว่าคำว่าฮาลาลอย่างเดียวเรื่องการล้างเรื่องความสะอาดไม่ใช่ว่าล้างล้างล้างใส่กะละมังล้างแล้วเอามาใส่ใช้ไม่ได้นะครับมุสลิมเราต้องถือว่าต้องรดน้ำเดินนะฮะต้องทำความสะอาดทางร้านก็ต้องจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสำหรับที่ล้างจานทำความสะอาดก็ต้องมีบ่อดักไขมันต้องดูให้เรียบร้อยนะครับถึงจะผ่านเรื่องฮาลาลได้นะครับเรื่องความสะอาดนี่สำคัญเพื่อความสะอาดเพื่อความปลอดภัยของคนที่มาทานที่ร้านเราอย่าลืมนะครับพี่น้องนะมุสลิมเราทุกคนเรื่องความสะอาดนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธานะครับ สถานที่ตั้งร้านคือตอนนี้ก็สาขา7นี่ก็อยู่ราม2นะครับ ตอนนี้ก็ลูกชายผมลูกสะใภ้ดูแลนะฮะแล้วก็สาขา6ก็อยู่ที่เจโมศูนย์อัญมณีเจโมนะฮะทางร้านเราร้านฮาวาราชาข้าวหมกไก่นี้ละท่านเนี่ยทำบุญทุกอย่างบอกได้เลยสั่งได้เลยนะข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อข้าวหมกแพะซุปเนื้อซุปไก่ซุปหางทำบุญจัดเลี้ยงนะปีใหม่ขึ้นวันใหม่บอกเราได้นะครับโทรศัพท์มาเยอะๆอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเราจัดให้นะครับทางร้านเราเบอร์โทรศัพท์นะครับผมขอแนะนำหน่อยนะครับ 0851113988 โทรมาได้เลยนะครับรับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
อาซามิอารีนะคะ เป็นผู้จัดการร้านอาซามิชิคเก้น เมนูเด่นๆ signature ของเราเลยก็คือเมนูไก่ทอดเบอร์เกอร์ไก่กรอบข้าวยำไก่แซ่บไก่ทอดน้ำจิ้มแจ่วข้าวกระเพราไก่กรอบร้านของมี่นะคะก็จะมีบรรยากาศที่ดีมากนะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจุดเด่นของเราก็คือมีเรือเป็ดนะคะให้ปั่นให้เด็กเล่นนะ ATV ค่ะให้ขับวัตถุดิบของมี่นะคะทุกๆตัวนะคะก็จะฮาลาลวัตถุดิบทุกอย่างเลยเราจะซื้อด้วยตัวเองค่ะไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลยค่ะทำให้มั่นใจยิ่งขึ้นค่ะว่าวัตถุดิบผ่านการรับรองฮาลาลทั้งหมดค่ะแรงจูงใจจากการเปิดร้านมี่เรียนเชฟจากม.รังสิตก็เลยนำวิชาที่ตัวเองได้เล่าเรียนมานะพัฒนาเป็นร้านอาหารจะพัฒนาต่อไปให้ลูกค้าได้ทานกันค่ะร้านนี้นะคะได้รับรองเครื่องหมายฮาลาลแล้วนะคะเราได้ผ่านการตรวจสอบจากฮาลาลแล้วนะคะแล้วก็ได้เป็นหนังสือรับรองเรียบร้อยแล้วค่ะที่ได้ไปอบรมนะคะได้ประโยชน์แบบมากมายมากๆเลยค่ะแต่ว่าที่ได้รู้หลักๆเลยคือสุขลักษณะค่ะของการจัดวางร้านอาหารค่ะให้ถูกต้องตามหลักฮาลาลค่ะฝากถึงร้านอาหารที่ยังไม่ได้รับเครื่องหมายฮาลาลนะคะแนะนำให้ติดต่อรับเครื่องหมายฮาลาลนะคะถ้าเรามีหนังสือรับรองฮาลาลเนี่ยค่ะเครื่องหมายฮาลาลนี้นะคะสามารถรับรองความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าที่เป็นทั้งคนไทยนะคะแล้วก็ลูกค้าที่เป็นต่างชาติด้วยค่ะค่ะร้านตั้งอยู่ที่คลอง6ลำลูกกานะคะปทุมธานีค่ะลูกค้านะคะสามารถเข้าได้หลายทางเลยนะคะจับจุดหลักๆเข้าทางลำลูกกาเข้าทางซอยเทศบาล9ค่ะอยู่ใกล้ๆกับสภ.ลำลูกกาค่ะแล้วก็ถ้ามาจากกรุงเทพเข้าทางถัดจากซอยนิมิตใหม่57สามารถโทรสั่งอาหารได้ที่ 0967725512 หรือติดตามที่เพจอาซามิชิคเก้นค่ะ
رمضان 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 يا حبيب.
แต่ว่าตอนปีนี้ฉันจะบวชให้ครบเลยนะ
จริงดิ ตั้งแต่ฉันรู้จักแกมา ไม่เห็นแกบวชได้ครบเลย
เรื่องในอดีตอะไม่ต้องพูดหรอกมาพูดในเรื่องปัจจุบันดีกว่า
เหรอ จะเชื่อกันแหละ ดีแล้วที่แกเนี่ยเองน่ะ เวลาฉันปลุกแกกินข้าวสุโฮะ ตื่นเร็วๆด้วยนะ ฉันปลุกแกทีไรอ่ะไม่ยอมตื่นทุกที
รู้แล้วนะฉันจะโอท็อกร่างกายสักหน่อย
แม่ ทำเป็นพูดภาษาอังกฤษด้วยนะ
ก็ฉันได้ยินนักวิชาการด้านสุขภาพเขาบอกว่าการถือศีลอดในเวลากลางวันเป็นการโอท็อกร่างกาย ทำให้ร่างกายได้พักและล้างสารพิษด้วย
รู้ก็ดีแล้ว เวลาละศีลอดอ่ะกินน้อยๆหน่อย กระเพาะจะได้ปรับตัว เวลาละศีลอดอ่ะไม่ใช่กินมากๆมันจะอิ่มเกินไป
ไม่ใช่ว่าฉันจะบวชให้ครบเดือนอย่างเดียวนะฉันจะบวช6ด้วย
ฉันจะบวชหกด้วย
ฉันจะคอยดู
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้ชมครับ ได้รับความสนุกสนานและก็ข้อคิดจากละครที่ผ่านไปแล้วนะครับ สรุปได้ว่าคนเรานั้น จะยังไม่มีศรัทธาอย่างแท้จริงยังวัดกันไม่ได้จนกว่าเขาจะได้ปฏิบัติตามแนวทางที่ท่านศาสดานำมาหรือว่ารัก แล้วก็เสียสละ ตามแนวทางที่ท่านศาสดาสอนไว้หะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบอกว่า ผู้ที่มีศรัทธาลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายะกูนะฮาวาฮุตะบะอัลลิมาจิตุบิฮิคนคนหนึ่งจะยังไม่มีศรัทธาที่แท้จริงจนกว่าจิตใจของเขานั้นจะปฏิบัติหรือคล้อยตามคำสอนที่เราได้นำมานี่คือสิ่งที่เราจะต้องวัดกันด้วยการศรัทธาตามพระบัญญัติที่ท่านรอซูลได้สอนเอาไว้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมบริจาค 1 บาทของคุณ สามารถช่วยเดินหน้าการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ช่วยทำให้คนได้เข้าใจอิสลามได้มากขึ้น ผลบุญจะมากมายขนาดไหน เพียงแค่คุณบริจาควันละ 1 บาท 30 วัน 30 บาท 365 วัน 365 บาท คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสื่อ เพื่อการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ร่วมบริจาคกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เพื่อทีวีศูนย์กลางอิสลาม ผ่านธนาคารทหารไทย เลขบัญชี 128 234 5725
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนรอดพ้นวิกฤตนี้มาได้ เพราะเราคือ นี่คอมมานโด ใช่คอมมานโดที่มีกรดอะมิโน มีไลซีนทอรีน วิตามิน B6 B12 ไขมัน 0% ขอแค่เราลงมือทำจะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน คุมให้สุดไม่หยุดทำ คอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด
ในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้ iBank ขอมอบสิ่งดีๆด้วยเงินฝากประจำ รอมฎอน 1442 เปิดบัญชีได้แล้ววันนี้ถึง 16 พฤษภาคม 2564
ดุจเนรมิต วิจิตรสถาปัตยกรรม ล้ำบริการ โรงแรมอัลมิรอส รามคำแหงซอย 5 02 136 8700
อยากเพิ่มอะไรที่หวานๆหน่อยอะ
งั้นต้องมะลิแบบฝาเกลียว
ครั้งแรกกับมะลิฝาเกลียว สถานการณ์ไหนก็ไม่หกเลอะ อร่อยง่ายทุกครั้งที่เท ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะลิ
رمضان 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 يا حبيب.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงของรอมฎอนทอล์กกลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยครับ วันนี้ผมยังคงอยู่ในบรรยากาศของมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยกับพันธกิจนะครับในหน้าที่การงานเพื่อสังคมมุสลิมและสังคมโดยทั่วไปทั้งในประเทศและต่างประเทศ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านรองประธานมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยครับท่านศาสตราจารย์ดร.จรัญ มะลูลิมครับขอเชิญพบกับท่านผู้ชมครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ก่อนที่จะไปถึงหน้าที่การงานในศูนย์กลางผมได้ทราบว่าท่านได้รับการแต่งตั้งหรือการคัดเลือกให้มีตำแหน่งนะครับว่าตำแหน่งกีรติยาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
ความเป็นมาอย่างไรอาจารย์ตำแหน่งนี้ครับ
ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของ สายต่างๆเช่นสายสังคมศาสตร์สายวิทยาศาสตร์
ครับ สายวิชาการต่างๆครับ
ครับที่ได้รับการ คัดเลือก1 ปีต่อ1คน
ครับ
นะฮะ ก็ มีข้อแม้ว่าต้อง เป็นผู้มี ประโยชน์ต่อแวดวงวิชาการ
ครับ
มีผลงาน ที่ได้รับการเชื่อถือทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
มี คุณูประโยชน์ต่อสังคม
อืม
นะครับเป็นผู้ที่ ให้ ความรู้กับสังคม
ครับ
ด้วยนะครับ ก็มีพี่น้องมุสลิมที่เคยได้รับแล้ว1คนก็คือท่านศาสตราจารย์ดร.ชัยวัฒน์ ถาอนันต์
อ๋อครับผม
แล้วผมก็เป็นคนที่ 2และ
ครับ
เป็นการได้รับการคัดเลือก ที่ผ่านผู้สมัครในระดับ ที่มีผู้เสนอหลายท่านด้วยกันนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์
อาจารย์ระดับอาจารย์ครับ ครับผม
ด้วยความโปรดปรานของอัลลอฮ์นะครับผมก็ได้รับการคัดเลือก
อัลฮัมดุลิลลาห์
ข้อดีของการเป็นกิรตยาจารย์นี้ก็ คือ เป็นผู้ที่ได้รับการยกย่อง
อืมครับ
ว่าเป็นอาจารย์แห่งอาจารย์
อาจารย์แห่งอาจารย์ครับผม
ใช่ครับ ก็ถือได้ว่า เป็น คุณูปการสำคัญใน
ครับ
แก่ครอบครัวแก่วงสังคมนะครับและที่สำคัญก็คือแก่สังคมมุสลิมที่
อืม ครับ
อย่างน้อยมีนักวิชาการมุสลิมได้รับตำแหน่ง
อืม
ครับ
นี่มาสู่ในเรื่องของการทำงานของอาจารย์ ในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการมาบริหารมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามของเรานะครับในตำแหน่งรองประธานมูลนิธิศูนย์กลาง
ครับครับ
ที่รับผิดชอบด้านต่างประเทศด้านวิชาการด้านการดูแลด้านพี่น้องที่มาเยี่ยมต่างประเทศในตำแหน่งนี้รับผิดชอบอะไรอย่างไร
ครับก็คือตำแหน่งนี้เราก็ประสาน
ครับ
กับประเทศต่างๆนะเช่น
ครับ
เรามีการเลี้ยง ในเดือนรอมฎอนนะครับโดยสถานทูต
ครับ
ของประเทศต่างๆนะฮะ
ครับ
ได้มาร่วมกับมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ครับ
เพื่อให้ได้รับรู้ว่าสังคมไทยนั้นเป็นสังคมที่มีพี่น้องมุสลิมอยู่
ครับ
นะครับเป็นจำนวนที่มากพอสมควร
ครับ
นะฉะนั้นมุสลิมก็มีบทบาทสำคัญ
ครับ
การระหว่างประเทศก็มีความสำคัญ
ครับ
นะครับก็คือ ต้องการให้ ประเทศต่างๆได้รู้ว่ามีมุสลิมอยู่
ครับ
มีสังคมมุสลิมมี สถานที่ปฏิบัติศาสนกิจนะครับแล้วมีการเคลื่อนไหว
อืม
ในด้านความสัมพันธ์เท่าที่ผ่านมานี้ มีผู้ที่มาเยี่ยม ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ย
หลายประเทศไหมครับ
อย่างต่อเนื่อง
อืมหลาย
นะครับจากตะวันออกกลาง
ครับ
จากอีกหลายๆแห่งนะฮะ ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางที่พยายามจะ ทำหน้าที่ ในทุกๆด้านนะ
ครับ
อย่างที่บทบาทสำคัญที่เราเห็นก็คือเรามีกองทุนซะกาตด้วย
ครับ
เพื่อส่งเสริมนักศึกษาในเวลาเดียวกัน ขณะนี้ก็มีประเทศหลายประเทศนะอย่างเช่น อุซเบกิสถาน
ครับ
นะครับที่ต้องการมาเชื่อมสัมพันธไมตรี
ทีนี้อาจารย์มีอยู่กิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจหลายคนก็ให้การติดตามมานั่นก็คือเรื่องของการติดตามสถานการณ์ต่างๆทั้งในโลกมุสลิมและในโลกซึ่งทำให้มูลนิธิศูนย์กลางจึงได้เปิดเวที
ครับศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เป็นศูนย์ที่ มีนักวิชาการหลายคนด้วยกัน
ครับ
นะครับที่ติดตามสถานการณ์ระหว่างประเทศนะคือเราผลัดกันมา
ที่จะให้ความรู้
ให้ความรู้
ให้มาวิเคราะห์รายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่การวิเคราะห์นี้เราก็พยายาม
เชิงไหนครับอาจารย์
ในเชิงที่เป็นการให้ความรู้
ให้ความรู้ครับ
บนพื้นฐานของความเป็นจริง
ครับ
ไม่มีเรื่องของอคติแต่ว่าพยายามวิเคราะห์ตามสถานการณ์จริงว่า โลกมุสลิมอยู่ในสภาวะอะไร
ครับ
ในฐานะนักวิชาการนี่เราจะแนะนำกับ ผู้มาร่วมรับฟังได้อย่างไรบ้าง
อืม
แล้วก็ในฐานะมุสลิมเนี่ยเราจะตั้งรับ กับสถานการณ์เหล่านี้อย่างไรครับ
ครับครับ และในอนาคตข้างหน้าหรือในภายภาคหน้าเนี่ย ในด้านต่างประเทศของมูลนิธิศูนย์กลางและเรามองหรือเราคิดว่าเราจะดำเนินทิศทางไหน
ความเป็นจริงอย่างหนึ่งที่ศูนย์กลางอิสลามน่าทำก็คือการเชื่อมสัมพันธ์กับประเทศต่างๆด้วยการจัดสัมมนา
กับงานต่างประเทศ ครับ ครับ
หรือว่าด้วยการไปเยี่ยมสถานทูตต่างๆนะครับแล้วก็มีการทำงานร่วมกัน
ครับ ครับ
โดยเฉพาะประเทศที่เป็นประเทศมุสลิม
ครับ
นะครับคือผมนึกถึงในสมัยของดร.สุรินทร์พิศสุวรรณ
ครับครับ
คือ ในฐานะที่เป็นนักวิชาการตอนนั้นดร.สุรินทร์ก็เช่นในเดือนรอมฎอนนี่ก็จะเชิญทูต
ครับ
ของประเทศต่างๆมาที่กระทรวงการต่างประเทศ
ใช่ครับเคยได้เห็น
เชิญนักวิชาการมุสลิมไป เป็นรอมฎอนกะรีมหรืออื่นแล้วนักการทูตเขาก็จะเข้าไป
ครับ
แล้วก็ละศีลอดร่วมกันลักษณะแบบนี้เราก็อยากจะนำมาสานต่อเหมือนกัน
ครับ ครับ
ในนามขององค์กรซึ่งปัจจุบันเราก็มีอยู่นะซึ่งกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ก็ให้ความสำคัญกับศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ครับสำหรับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้อาจารย์ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนะครับในบรรยากาศของเดือนรอมฎอนนี้
ทุกคนคงรับทราบนะครับว่าการละหมาดตะเราะเวห์ในศูนย์กลางเนี่ยเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นงดงามเป็นบรรยากาศทางด้านจิตวิญญาณท่ามกลาง การอัญเชิญพระมหาคัมภีร์กุรอานของท่านอิหม่าม
ครับ
การรับฟัง เรื่องราวดีๆนะครับใน ช่วงของเดือนรอมฎอน ดังนั้น คิดว่าศูนย์กลางนั้นนอกจากเป็นศูนย์กลางทางด้านจิตวิญญาณแล้ว อยากจะให้พี่น้องมาใช้บริการของศูนย์กลาง ในฐานะของพื้นที่ แห่ง การ เคารพภักดีพระผู้เป็นเจ้านะครับพื้นที่แห่งการ
ครับ
สนทนาวิสาสะนะครับแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น และเป็นที่เชื่อมโยง ความเป็นพี่น้องสายใยแห่งความเป็นพี่น้องและการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นอย่าง มีความสุขนะครับสมกับเป็น ศูนย์กลางที่เป็นกลางในทุกเรื่องครับ
ครับท่านผู้ชมครับช่วงของรอมฎอนทอล์กวันนี้หมดลงแล้วครับวันนี้ผม ได้ฟังได้ยินแนวคิดของท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.จรัญ มะลูลีมในฐานะที่ท่านกำกับดูแลของมูลนิธิในฐานะรองประธานมูลนิธินะครับได้มานำเสนอแล้วผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่ามูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยของเราจะเป็นมูลนิธิที่ได้เปิดกว้างให้กับพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศสำหรับวันนี้ครับผมเรวรามบุตรและท่านศาสตราจารย์ดร.จรัญ มะลูลีมต้องจากลาท่านผู้ชมไปก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับสิ่งที่ได้รับชมไปในวันนี้นะคะ มีความรู้แล้วก็ข้อคิดดีๆมากมายเลย ส่วนในครั้งต่อไปจะมีอะไรเรื่องราวอะไรนะคะ ที่จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยก็โปรดติดตามกันนะคะ เราจะได้มาเจอกันทุกเช้าเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 3 นาฬิกาจนถึง 3 นาฬิกา 30 นาทีทางช่องททบ 5 HD แห่งนี้ค่ะ วันนี้นะคะซีนัทแล้วก็ทีมงานรายการ RAMADAN MUBARAK ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งถัดไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان.